ก็สาเหตุก็มาจากเรื่องของการที่ซาอุดิอาระเบียพยายามที่จะให้รัสเซียเนี่ยเข้าร่วม
อือฮึ
ในตกลงการผลิต อีกหนึ่งจุดห้า
อือฮึ
ล้านบาร์เรลต่อวัน
ครับอือฮึ
แต่ว่าการประชุมเรื่องนี้เมื่อ ที่ผ่านมาเนี่ย
อือฮึ
ก็ประสบกับความล้มเหลวไม่สามารถที่จะขอให้รัสเซียเห็นด้วยได้เนี่ย
อืม
ซาอุดิอาระเบียก็เลยหันกลับมา
อืม
ผลิตน้ำมันเต็มที่
อือฮึ
จาก แปด ล้านบาร์เรลต่อวันเป็น สิบสอง ล้านบาร์เรลต่อวัน
อืม
แล้วก็ประกาศลดราคาน้ำมันลง
อืม
ในทุกภูมิภาค
อืม
ไม่ว่าจะเป็นทางด้านยุโรปสหรัฐอเมริกาหรือว่าเอเชีย
อืมครับ
นั้นในเมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ยก็เปรียบเสมือนว่าซาอุดิอาระเบียนั้นประกาศสงครามราคา
ครับ อืม อืมครับอาจารย์
ก็ทำให้ราคาน้ำมันปรับตัวลดลง
อืมอืม
ทั้งวันศุกร์กับวันจันทร์นี้เนี่ย
ครับ อืม อืม
ก็ลงมาแล้วร่วมสี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ครับ
อืมครับอาจารย์อาจารย์อย่างนี้สัญญาณของท่าทีของทางเอ่อรัสเซียแล้วก็ในในกลุ่มของซาอุดิอาระเบียเนี่ยมันจะเป็นจุดเริ่มต้นของของตัวสงครามน้ำมันโลกครั้งใหม่เลยไหมครับอาจารย์จะไปถึงขั้นนั้นไหมครับ
ก็ขณะนี้ก็เป็นแล้วฮะขณะนี้ก็เริ่มแล้ว
อ่า ขณะนี้ก็เป็นแล้ว
เพราะว่าราคาน้ำมันขณะนี้ก็ลงมา
อืม
ค่อนข้างมาก
อืม
แล้วก็คงจะเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามราคา
ครับ
ถ้าเผื่อรัสเซียไม่ยอมผ่อนปรน
อืม
โดยการเข้าร่วมกับซาอุดิอาระเบียหรือกลุ่มโอเปกเนี่ย
ครับ
ราคาน้ำมันก็น่าจะปรับตัวลดลงไปมากกว่านี้
อืม อืมครับ
แล้วก็ทุกคนนี่ขณะนี้ก็คาดหวังว่า
ครับ อืม
ทางด้านของกลุ่มเชลออยล์กลุ่ม
ครับ
ผู้ผลิตนอกโอเปกแล้วก็กลุ่มโอเปกเนี่ย
อืม ครับ
ก็คงจะผลิตน้ำมันดิบออกมาเต็มที่ภายใต้สภาวะการที่
อืม
วิกฤตโควิด สิบเก้า มีทำให้มีความต้องการน้ำมันลดลงไปด้วย มันก็เท่ากับสองแรงบวกก็คือความต้องการน้ำมันลดลงแล้วก็การผลิตน้ำมันเพิ่มขึ้น
อืม อืม ครับ อืม
มันก็จะยิ่งกดดันให้ราคาน้ำมันปรับตัวลดลงไปอีก
ครับอืมอาจารย์มองเห็นสัญญาณตรงนี้เนี่ย downside ของราคาน้ำมันในตลาดโลกเนี่ยมันน่าจะลึกแล้วก็ยาวนานแค่ไหนอะครับอาจารย์ที่อาจารย์มองไว้
ก็มองว่าถ้ามันกรณีเลวร้ายที่สุดหรือ worst case scenario เนี่ย
อืม
ราคาน่าจะลงไปอยู่ที่ระดับ ยี่สิบ เหรียญ
โอ้โฮ
สหรัฐต่อบาร์เรลนะครับ
ครับ
แต่ว่าจะยาวนานแค่ไหนเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่า
อืม
ทั้งรัสเซียและซาอุดิอาระเบียเนี่ย
อืม
จะกลับมาพูดคุยกัน
อืม
ได้เร็วแค่ไหน
อ๋อครับ
ถ้าเผื่อทั้งสองฝ่ายเนี่ยเห็นว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นมัน
ครับ
รุนแรงแล้วก็จะก่อให้เกิด
อืม
ผลกระทบในระดับที่ร้ายแรงเนี่ย
อืม
ก็คงจะกลับมาพูดคุยกันได้อย่างรวดเร็วนะครับ
ครับ
แล้วก็พยายามที่จะประนีประนอมกัน
ครับ
ดังนั้นผลกระทบที่เกิดขึ้นก็น่าจะไม่
ครับ
ไม่ยืดเยื้อครับ
อืมครับครับอาจารย์ผมขอย้อนมองเข้ามาในประเทศนิดนึงฮะอย่างนี้มันจะมีผลต่อกระทบต่อภาพรวมของบ้านเราในเรื่องของเศรษฐกิจยังไงบ้างและในเชิงของผู้ประกอบการไทยเองเนี่ยผลกระทบเนี่ยมันจะเกิดขึ้นในหลายมิติมากน้อยขนาดไหนไหมครับอาจารย์
ผลกระทบผมคิดว่าไม่มากนะครับแล้วก็น่าจะเป็นผลดีด้วย
อืม ผลดีด้วย
เพราะว่าในฐานะที่เราเป็นประเทศผู้นำเข้า
อืม ครับ
น้ำมัน
อืมอืม
เรานำเข้าน้ำมัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
ครับ
แล้วก็เราเป็นประเทศผู้บริโภคน้ำมันเนี่ย
อ่าฮะ
นั้นการที่ราคาน้ำมันลดลงน่าจะเป็นผลดีกับประเทศมากกว่า
อืม
และโดยเฉพาะอย่างยิ่งภายใต้ภาวะวิกฤตโควิด สิบเก้า เนี่ย
ครับ
มันก็ทำให้รัฐบาลเนี่ย
อ่า
ลดภาระ
ต้นทุนนะ
ในการต้องไปหามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติม
อ่า
เนื่องจากว่าพอราคาน้ำมันลงเนี่ยมันก็ทำให้ประชาชนมี
อืม
มีรายได้เหลือ
มีรายได้กำลังซื้อเพิ่ม <laughs> ครับ
นะครับมีเงินเหลือที่จะไปจับจ่ายใช้สอยในเรื่องอื่นได้ด้วย
อืม อืม
มันก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจทางหนึ่ง
อืม
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าไม่ไม่มีผลกระทบครับแล้วก็
อืม
เป็นประโยชน์
ครับ
กับประเทศชาติและก็รัฐบาลด้วยซ้ำ
อืมครับ
แต่ว่ามันอาจจะมีผลกระทบกับผู้ประกอบการ
อืมครับ
ทางด้านของพลังงานบ้าง
อืมครับ
เช่นเรื่องของ การขาดทุนสต็อกน้ำมัน
อ๋อครับ
เรื่องของผลประกอบการอาจจะ
อือฮึ
ขาดทุนอะไรเงี้ยนะครับแต่เพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยธุรกิจโรงกลั่นน้ำมันเนี่ยมันแย่อยู่แล้ว
อืม อือฮึ
เนื่องจากว่าในสองปีที่ผ่านมาเนี่ยค่าการกลั่นมันค่อนข้างต่ำต่ำมากนะครับ
อืม อื มครับ ครับ
เรียกว่าต่ำที่สุดในประวัติศาสตร์ ประมาณสิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยต่ำขนาดนี้
อืมอืม
เพราะฉะนั้นพอมาเจอเรื่องนี้เข้าไปอีกเนี่ยมันก็จะยิ่งซ้ำเติมธุรกิจ
อืม
โรงกลั่นน้ำมันเนี่ย
อืม
ให้ให้อ่อนแอมากขึ้นนะครับ